ไม่งั้นถ้าเกิดเอาคนแรกหรืออะไรเนี่ย
ตอบ ใจเออด้วยไหม
ดีไหม
เออ
เอาคำตอบที่เหตุเหตุผลโดนใจผู้จัดแล้วกันเนาะ
เขาจะด่าพี่ไหมอะถ้าพี่ไม่ให้เขาอะ
เขาไม่ด่าหรอกเขารู้ว่าเรามี ว่าเราแจกวันนี้คู่เดียว
โอเค อ่ะตั้งมาเร็ว
เอ่อ คำถามเอางี้แล้วกัน อืม เหตุผล อุ้ยพี่เมย์ตั้งยากนะเนี่ย
ๆโอเค ต่อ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 อ่ะแล้วมา
ถามว่า เหตุผลอะไรที่
ให้สังเกตหลายอย่างอ่ะที่เขียนไว้อ่ะมันมีอยู่ เอ้ย
ใช่ใช่
นั่นแหละ อือหือ
ไปดูไปดูนะครับ
อ่ะ นี่ตอนนี้เวลาของเราก็สองทุ่มสามสิบหกนาทีแล้วคอเรามากี่โมงสี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับ
อีก อีกกี่นาทีเนี่ย
อีกประมาณสิบนาทีครับพี่เมย์
อ่ะอีกประมาณสิบนาทีอยากจะให้ทุกคนแบบว่า จะได้แบบไปเตรียมตัว
ใช่
ออนไป
พี่เมย์ลุ้นไหมพี่เมย์ลุ้นไหมผู้จัดลุ้นไหม
ลุ้นว่า
ลุ้นไหมในคืนนี้คนจะดูละครแล้วจะแบบตื่นเต้นไปกับพวกเรา พี่เมย์ดูสดทุกตอนเลยป้านอกจากพี่เมย์จะอยู่ในห้องตัดแล้ว
พี่ลุ้นทุกวันอ่ะ
<laughs>
พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผู้จัดเราด้วย
อาจจะไม่ถูกใจมันอาจจะไม่ได้ดีโดนใจแต่ว่ามัน โอ้ยอย่าพูดเลยพูดแล้วอย่ามันสะเทือนใจ
อ๋อเหรอเหรอเอางี้ผมขอพูดอย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ผมพูดอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพูดให้พี่เมย์ผมพูดให้ คือผมอยากให้ทุกคนที่ติดตามละครเรื่องนี้นะครับ โอเคบางบางเหตุผลหรือหลายๆอย่าง มันอาจจะไม่โดนใจเราแต่ความรู้สึกผมคือผมอยากให้ทุกคน ลองเปิดใจมองในมุมมองของเหตุผลของตัวละครในหลายๆตัวที่ พี่เมย์วางมาว่าตัวละครตัวนั้นทำแบบนี้เพราะอะไรตัวละครตัวนี้รู้สึกแบบนี้เพราะอะไร เราดูละคร สนุกได้แล้วก็เก็บไปเป็น เอ่อเรื่องราวพูดคุยกันได้แต่ก็อยากให้ ดูละครกันเยอะๆเข้าใจไหม
<laughs>
พี่เมย์โผล่หน้ามายิ้มให้น้องหน่อย นิดเดียว
บ๊ายบาย
<laughs> I love you bye bye ครับทุกคน
ไปค่ะ เจอกัน เจอกัน เจอกัน